อาหารอินเดีย เซนทรัล สยามอัมพวา บ้านเบญจรงค์เนี่ยอย่างเนี่ยนี่เขาก็ได้เห็นป่ะมิชลินไกด์ อันนี้เขาก็ได้เนี่ย เนี่ยขาหมูนี่ก็ได้เห็นป่ะ เนี่ยไก่ฉีก โอ้เดินนี่